ณวันถ่ายทำเนี่ยราคาทองอยู่ที่นะ 52,400 บาทครับ เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับ ทองคำ1บาทนะเพียงแค่ 8,500 บาทครับ นั่นหมายความว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาถึงประมาณ 512%ครับ หลายคนก็เลยคิดว่าโหตอนนี้มันแพงไปหรือยังมาดูกันต่อนะครับทีนี้ประวัติศาสตร์ของทองถูกใช้มาตั้งแต่สมัย 5,000 ปีที่แล้วนะครับโดยชาวอียิปต์ครับหลักๆใช้ 2 ประโยชน์ด้วยกัน คือใช้เป็นเครื่องประดับ แล้วก็ใช้เป็นเงินตราครับ คือสมัยก่อนเนี่ยค้าขายกันซื้อของกันเนี่ยคือใช้ทองแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ทองข้อเสียคือมันหนักครับ เวลาค้าขายทางไกลก็ต้องแบกทองไปมันเยอะมากใช่ไหมครับ มันก็เลยมีการวิวัฒนาการมา ทีนี้ถ้าพูดถึงเงินนะ เงินหลักๆในโลกใบนี้เนี่ยมี 3 ระยะด้วยกัน เขาเรียกว่า commodity money ต่อมาคือ representative money แล้วก็มาเป็น fiat money เริ่มต้นกันแรกก่อน เริ่มต้นจริงๆเราใช้เขาเรียกว่าทองเป็นเงิน นั่นแหละเขาเรียกว่า commodity money คือเป็นโภคภัณฑ์ เมื่อก่อนเนี่ยเหรียญเนี่ยทำจากทองจริงๆใช่ไหมครับสมมติว่าผมซื้อเสื้อผ้าจากคุณ ผมก็เอาเหรียญทองให้คุณ แต่เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายยากมันหนัก เขาก็เลยอย่างนี้มีไอเดียว่างั้นเราคิดธนบัตรขึ้นมาแล้วกัน โดยธนบัตรจะต้องมีปริมาณเท่ากับทอง เช่น มีทอง 1 ล้านบาท ก็ต้องมีธนบัตร หรือว่าใบเสร็จรับเงินเนี่ยเพียงแค่ 1 ล้านบาท เท่ากันเสมอทำให้คนมั่นใจว่าถ้าฉันได้ไอ้ใบนี้จากเธอไปเนี่ยเหมือนฉันมีทองนะอ่ะนั่นคือเขาเรียกว่า representative money เราก็ใช้ธนบัตรแบบนี้เรื่อยมา จนมาช่วงปี 1971 ริชาร์ดนิกสันประกาศว่าอเมริกาเลิกแล้วนะ ไม่ใช้ gold standard แล้วคือเงินของเขาจากนี้ไปตัดขาดจากทอง ถือดอลลาร์ก็ดีพอแล้ว และนั่นคือที่มาของเรียกว่า fiat money ก็คือเงินที่ไม่มีอะไรมา back อีกต่อไป